Coding ง่ายกว่าที่คิดพิชิตยุคดิจิทัล
สวัสดีครับ พบกับพี่จอร์จอีกแล้วนะครับ ทุกคนครับเคยสังเกตไหมครับว่าชีวิตเราทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหสะดวกสบายขึ้นมากเลยนะครับ โดยเฉพาะการจับจ่ายใช้สอยต่างๆเนี่ยช้อปปิ้งนั่นเอง แล้วยิ่งมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย โอ้โห ยิ่งสะดวกสบายขึ้นมาใหญ่ครับ ทุกอย่างรวดเร็วทันใจไปหมดครับ วันนี้ครับพี่จอร์จมีเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจมาบอกเล่าให้ฟังกัน เผื่อว่าจะเป็นไอเดียให้น้องๆเนี่ยเก็บไปใช้กับธุรกิจของตัวเองในอนาคตครับ ไปลุยกันเลยครับ ทุกคนเคยเป็นไหมครับ เวลาที่เราต้องการสิ่งของอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราเลือกที่จะช้อปปิ้งออนไลน์ เราก็ใส่ keyword เข้าไปเลยตุ๊ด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 แล้วเพิ่ง search หาไปแค่ครั้งเดียว เสร็จปุ๊บ โดนยิง ad ปั๊บ เป็นสินค้าตัวนั้นเนี่ยเยอะมาก แค่คนละแบรนด์เท่านั้นเอง นี่เป็นเทคโนโลยีที่เจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่ใช้กันแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ เพราะถือว่าเป็นการคัดกรองผู้บริโภคที่มีแนวโน้มว่าจะซื้อสินค้าของเราได้มากกว่าการหว่านลงโฆษณาไปเรื่อยๆด้วยครับ หลายคนที่ดูคลิปนี้อยู่ ก็อาจจะเคยซื้อของจากการเห็นโฆษณาเหล่านี้ไปแล้วด้วยครับ สมมุติว่าเราไปร้านอาหารครับ โอ้โห เมื่อก่อนพี่จอร์จจำได้เลย ตั้งแต่เด็กๆครับ ต้องรีบไปให้เร็วที่สุด โอ้โห ร้านดังๆอะเนาะ คนแน่นมาก รีบไป รับบัตรคิว นั่งรอ พี่พนักงานเขาก็จะเรียกคิวไปเรื่อยๆ เราก็นั่งรอไป บางครั้งปวดฉี่ ลุกไปเข้าห้องน้ำกลับมาโต๊ะหาย คิวโดนแซงไปแล้วก็มีนะครับ แต่สมัยนี้ครับเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วครับ หลายๆร้านเนี่ยเราจะเห็นเขาว่าเขาเปลี่ยนไปใช้ป้ายบอกคิว ป้ายบอกคิวช่วยทั้งรันคิวให้ แล้วก็ประกาศคิวให้ด้วย แล้วก็ยังมีแอปพลิเคชันให้เราจองคิวผ่านมือถือได้เลยด้วยสำหรับคนที่กะว่าเดี๋ยวไปถึงปุ๊บได้เลยก็น่าจะชอบฟังก์ชันนี้มากๆ ซึ่งพี่จอนว่าเป็นเทคโนโลยีที่เรียบง่ายแต่เจ๋งมากเลยครับ เพราะพนักงานก็ไม่ต้องมานั่งจดคิว ไม่ต้องมาตะโกนเรียกหมายเลขคิวที่ได้โต๊ะ ส่วนลูกค้าก็ไม่ต้องไปคอยจี้กับพี่พนักงานว่าเมื่อไรจะถึงคิว เพราะสามารถดูจำนวนคิวจากหน้าจอได้เลย และยังไม่พอนะครับสำหรับร้านอาหารและเครื่องดื่ม เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยมีบางร้านที่ใช้หุ่นยนต์ประกอบอาหารให้เลย อย่างร้านชานมหลายๆร้านเนี่ยก็เริ่มมีเครื่องทำชานมแบบอัตโนมัติพร้อมเสิร์ฟ ช่วยลดการใช้แรงงานไปได้มาก แล้วรสชาติเนี่ยคือการันตีเลยว่าทุกแก้วเป็นรสเดียวกันครับ เพราะว่าเขย่าเหมือนเดิมทุกครั้ง ตวงเหมือนเดิมทุกครั้ง จึงทำให้รสชาติทุกแก้วเป็นแบบเดิมทุกครั้งครับ แต่เทคโนโลยีทุกวันนี้ครับไม่ได้เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องแค่เพียงธุรกิจการค้า ร้านอาหารในห้าง หรือธุรกิจอุตสาหกรรมเท่านั้นนะครับ แต่ก้าวหน้าจนสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการเกษตรได้ด้วยครับ นั่นก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า Smart Farm หรือเกษตรอัจฉริยะครับ ซึ่งนี่คือการทำเกษตรสมัยใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์ หรือเครื่องจักรที่มีความแม่นยำสูงเข้ามาช่วยทำงาน โดยวัตถุประสงค์หลักๆเนี่ยก็คือให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม ปลอดภัยต่อผู้บริโภค และใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดครับ ตัวเทคโนโลยีหุ่นยนต์เครื่องจักรเหล่านี้ ก็จะมีการทำการเกษตรให้เข้ากับสภาพพื้นที่ เน้นประสิทธิภาพการเพาะปลูกตั้งแต่ขั้นตอนการคัดเลือกเมล็ด ไปจนถึงกระบวนการปลูก ตรวจวัดค่าต่างๆของพื้นที่นั้นว่าได้มาตรฐานในการปลูกแค่ไหน และหุ่นยนต์เครื่องจักรพวกนี้ก็จะจัดการไปตามความเหมาะสมของพื้นที่เลยครับ นี่แหละครับ ความกว้างขวางของเทคโนโลยีสมัยนี้ครับ มันสามารถเข้าถึงทุกคนในทุกสายงานอาชีพ ไม่ได้ถูกจำกัดไว้เพียงแค่เอื้ออำนวยให้กับธุรกิจประเภทใดประเภทหนึ่งแล้วครับ ไม่แน่นะครับ ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับสายงานอาชีพต่างๆ ได้มากขึ้นไปอีกครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้านวิชาการครับ เกษตรกรรม ธุรกิจบริการ หรือแม้กระทั่งศิลปะก็เช่นกันครับ อย่างเช่นตอนนี้ครับ เรามี เอ ไอ ที่สามารถแต่งนิยาย ให้เหมือนหรือว่าคล้ายคลึงกับนักแต่งระดับโลกได้เลยนะครับ ต่อไปครับเราอาจจะนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้กับสายงานประเภทอื่นๆ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นได้ครับสำหรับเทคโนโลยีและธุรกิจเนี่ยก็ถือว่าเข้ามาสร้างความสะดวกสบายให้กับเจ้าของธุรกิจเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบาย ประหยัดเงินเวลาหรือแรงงานประหยัดได้หลายเท่าเลยนะครับในอนาคตเนี่ยพี่จอเชื่อว่าจะต้องมีเทคโนโลยีที่เราคาดการไม่ถึงเกิดขึ้นอีกเยอะมากแน่ๆครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับการที่เราใช้เทคโนโลยีโดยไม่ได้ระมัดระวังเนี่ยก็อาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีนะครับ ทั้งฝั่งผู้ประกอบการเองและฝั่งผู้บริโภค เราจะใช้เทคโนโลยีด้วยความระมัดระวังอย่างไร เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้พี่จอร์จขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ติดตามเรื่อง coding สนุกๆได้ที่ทุกช่องทางออนไลน์ของ OBEC ครับ
ขยับเข้าไปอีกนิดใกล้ชิดเข้าไปอีกหน่อยขยับ step ความรักที่ฉันมีให้เธอ เริ่มจากตอนแรกที่ไม่รู้จักกับเธอจะได้เป็นเพื่อนก็คงดีไม่น้อย ขยับเข้าไปอีกนิดใกล้ชิดอีกนิดหนึ่งอยากส่งโค้ดลับคิดถึงหาเธอทุกวัน ว่าเพื่อนคนนี้คิดถึงและห่วงเธอทุกครั้งเวลาไม่เจอกัน